namo ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จะได้กล่าวถ้อยคำ เป็นเครื่องเตือนสติคนเจ็บไข้ จงได้ตั้งใจฟังดังต่อไปนี้ คนเจ็บไข้จะต้องมีความรู้สึกว่า เรา มีความเจ็บไข้นี้ ไม่ใช่เพราะบาปเพราะกรรมอะไรที่ไหน โดยที่แท้แล้วความเจ็บไข้เป็นของธรรมดาของสังขารทั้งหลาย แม้ว่าคนมีบุญก็ยังเจ็บไข้ มีบุญขนาดเป็นเทวดาก็ยังต้องเจ็บไข้ ไปตามแบบของเทวดา ไม่ต้องกล่าวถึงมนุษย์เลย ความเจ็บไข้มีทั้งทางกายและทั้งทางใจ คือกิเลส แต่ความเจ็บไข้ทางกายนั้น รู้จักกันมากรู้จักกันดีเพราะมันเป็นความทุกข์ทนทรมาน ถ้าพวกเทวดาไม่เจ็บไข้ทางกายก็ยังเจ็บไข้ทางใจคือมีจิตใจร้อนรน แม้เป็นพรหมแล้วก็ยังมีความยึดมั่นตัวกูของกู ก็มีความทุกข์เดือดร้อนกระวนกระวายในเมื่อจะต้องแตกดับไปจากความเป็นพรหม มนุษย์ก็เป็นทุกข์อย่างมนุษย์ เทวดาเป็นทุกข์อย่างเทวดาพวกพรหมเป็นทุกข์อย่างพรหม นี้เรียกว่ามีความเจ็บไข้ในทางจิตทางใจความเจ็บไข้มีทั้งทางกายและมีทั้งทางใจอย่างนี้ เราจะต้องถือเสียว่าความเจ็บไข้นี้เป็นของธรรมดาเป็นของสังขารทั้งหลาย อย่าได้เอามาเป็นอารมณ์สำหรับเสียใจหรือร้อนใจหรือเป็นทุกข์เป็นร้อนเลย อย่าไปคิดว่ามันมีบาปมีกรรมจึงได้เจ็บไข้ คนมีบุญก็ยังเจ็บไข้ ให้มีบุญเท่าไรเท่าไรก็ยังจะต้องเจ็บต้องไข้แล้วจะต้องตายคือการแตกดับของสังขาร ให้มีความคิดที่แน่นอนเด็ดขาดลงไปอย่างนี้ว่าคนเราจะต้องเจ็บไข้และจะต้องตาย เป็นธรรมดาของสังขารอย่างนั้นเอง อย่าเสียใจเลยอย่าเป็นทุกข์เป็นร้อนเลย จงตั้งหน้าตั้งตาที่จะเอาชนะความเจ็บไข้เสียให้ได้ ทีนี้ก็มาถึงวิธีที่จะเอาชนะความเจ็บไข้เสียให้ได้ เราจะต้องมีจิตใจ ที่ปล่อยวาง เป็นพิเศษ คือไม่เป็นห่วงอะไรหมด ไม่เป็นห่วงที่จะมีชีวิตเป็นอยู่อีกต่อไป เพราะว่าเป็นอยู่อย่างไรมันก็ต้องมีความทุกข์ ตามแบบนั้นๆเป็นธรรมดา เกิดมาเป็น พ่อแม่เขาก็ต้องมีความทุกข์ ตามแบบที่เป็นพ่อแม่เขา เกิดมาเป็นลูกเขาก็ต้องมี ความทุกข์ไปตามแบบของลูก เกิดมาเป็นสามีก็มีความทุกข์ตามแบบสามีเกิดมาเป็นภรรยาก็มีความทุกข์ตามแบบภรรยา เกิดมาเป็นคนร่ำรวยก็มีความทุกข์ตามแบบคนร่ำรวยเกิดมาเป็นคนจนก็มีความทุกข์ไปตามแบบคนจน เกิดมาเป็นคนมีอำนาจวาสนาก็มีความทุกข์ร้อนไปตามอำนาจ ไปตามแบบของคนที่มีอำนาจวาสนา เกิดมาเป็นคนเข็นใจไม่มีอำนาจวาสนาก็เป็นความทุกข์ไปตามแบบของคนเข็นใจ นี่แหละคือข้อที่ ว่าถ้าเกิดมาแล้วมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราแล้วต้องเป็นความทุกข์เสมอไป มีบุญก็ต้องทุกข์อย่างมีบุญมีบาปก็ต้องทุกข์อย่างมีบาป เมื่อเราไม่มีบาปมีบุญมันก็ยังทุกข์ตามแบบของคนมีบุญดังนี้แล้วก็อย่าได้คิดว่าจะเกิดอีกต่อไปเลย คิดว่าจะดับไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีเชื้อเหลือสำหรับจะเกิดอีกต่อไป จงตั้งใจ เพ่งหาความดับไม่เหลือนี้ ให้ จริงๆให้มองเห็นลงไปจริงๆว่าถ้ายังไม่ดับมันก็เป็นทุกข์อยู่เรื่อยไป ถ้าดับไม่มีเหลือมันก็ไม่มีทุกข์อีก ดับไม่เหลือนี่หมายถึงดับไม่เหลือแห่งตัวเรา แห่งตัวกู ไม่มีตัวเราเกิดมาอีกไม่มีตัวกูเกิดมาอีก ให้ ไม่มีอะไรเหลืออยู่สำหรับจะเวียนว่ายต่อไปในวัฏสงสาร อย่างนี้เขาเรียกว่าความว่างหรือนิพพาน มีพระบาลีว่า นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง นิพพานว่างจากกิเลสนิพพานว่างจากความทุกข์ นิพพานว่างจากตัวกูของกูซึ่งเป็นที่ตั้งของความทุกข์ นิพพานว่างจากกิเลสและความทุกข์หมดจดสิ้นเชิงดังนี้ เพราะฉะนั้นนิพพานจึงเป็นเรื่องที่ไม่มีความทุกข์ ดังพระบาลีว่านิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งดังนี้ นิพพานที่เป็นความสุขอย่างยิ่งดังนี้นี้ก็คือความดับไม่เหลือ นิพพานแปลว่าดับไม่เหลือแห่งความร้อน ความร้อนดับหมดแล้วมันก็เหลืออยู่แต่ความไม่ร้อนคือความเย็น เพราะเหตุฉะนั้นแหละนิพพานจึงเป็นความสุขอย่างยิ่งเพราะมันเย็น อย่าลืมเสียว่าคำว่านิพพานนิพพานนี้แปลว่าความเย็น เย็นเพราะไม่มีความร้อนของกิเลสกิเลสเป็นความร้อนไม่มีกิเลสแล้วก็ไม่มีความร้อนจึงมีแต่ความเย็น คำว่านิพพานหมายถึงความเย็นทั่วๆไปหมดอะไรเย็นแล้วก็เรียกว่าอันนั้นนิพพานด้วยกันทั้งนั้น แต่ในทางธรรมนี่ในทางพระธรรมนี่ถือว่า ดับความร้อนแห่งกิเลสเสียแล้วก็มีความเย็นอกเย็นใจเป็นพระนิพพาน เกิดเป็นมนุษย์ถ้ายึดถือในความเป็นมนุษย์มันก็ร้อนไปตามแบบมนุษย์เกิดเป็นเทวดายึดถืออย่างเทวดาก็ร้อนไปตามแบบของเทวดา เกิดเป็นพรหมคือเทวดาชั้นสูงสุดยึดถือในความเป็นพรหมของตัวแล้ว ก็ร้อนไปตามแบบของพรหม นี่แหละ จะเกิดในกามภพก็ดีในรูปภพก็ดีในอรูปภพก็ดีล้วนแต่มีความร้อน ไปตามแบบของภพนั้นๆทั้งนั้น ดังนั้นจงปรารถนาความไม่เกิดในภพใดๆเถิด ไม่เกิดเป็น มนุษย์ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นมารเป็นพรหมเป็นอะไรที่ไหนอีกต่อไป ขอดับสนิทเป็นความว่าง จาก การเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร เป็นความสิ้นสุดของการเวียนว่ายตายเกิด เรามีความเชื่อว่าได้เวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้จักกี่ครั้งกี่ครา ไม่รู้จักกี่ร้อยชาติพันชาติแล้วพอกันที เอื้อมระอาเอื้อมระอาเอื้อมระอาในการที่จะเวียนว่ายตายเกิดเช่นนี้อีกต่อไป จงตั้งใจหมายมั่นในความดับไม่เหลือ จงมีความสมัครใจว่าเราสมัครที่จะดับไม่เหลือเป็นแน่ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป เรามีความแน่ใจสมัครที่จะดับไม่เหลือ จะไม่เหลืออะไรไว้สำหรับเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป จะดับเย็นเป็นนิพพาน ตลอดอนันตกาลไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เป็นความหยุดเป็นความสงบเป็นความเย็น เป็นอนันตกาล ไม่มีการว่ายเวียนเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เป็นความดับไม่เหลือ ของร่างกายเป็นความดับไม่เหลือของจิตใจ ดับไม่เหลือทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ไม่มีส่วนใดที่จะเกิดขึ้นเป็นตัวกูของกู จงตั้งหน้าตั้งตา เพื่อจะน้อมจิตไปสู่ความดับไม่เหลืออยู่ตลอดเวลาก็จะดับได้ ก่อนแต่ร่างกายดับ เราเก่งจนถึงกับตายเสียได้ก่อนแต่ร่างกายตาย อย่างคนโบราณก็พูดว่านิพพานนั้นอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย นิพพานนั้นอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย นิพพานนั้นอยู่ที่ตายเสียก่อนตาย เราจึงดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกูเสีย อย่าให้รู้สึกว่ามีตัวกูของกูอยู่อีกต่อไปนั่นแหละคือตายเสียก่อนตาย ตายเสียก่อนแต่ที่ร่างกายนี้จะแตกดับ ก็เรียกว่าได้บรรลุพระนิพพานทันตาเห็น ยังไม่ทันตายก็ได้รับประโยชน์อานิสงส์ของพระนิพพาน เป็นความเยือกเย็นแสนที่จะเย็นเป็นนิพพานดังนี้ นี้เรียกว่าตายเสียก่อนตาย ได้รับพระนิพพานก่อนแต่ที่จะตาย ทีนี้ถ้าว่าเผอิญทำไม่ได้ก็คอยจ้องให้ดีๆว่าเมื่อจิตจะดับครั้งสุดท้ายนั่นแหละ เราอาจจะได้นิพพาน คือคอยจ้องให้ดีๆว่าเมื่อจิตมันจะดับไปเป็นดวงสุดท้ายนั่นแหละเราสมัครดับไม่เหลือ ฉันสมัครดับไม่เหลือฉันสมัครดับไม่เหลือ ยืนยันว่าฉันสมัครดับไม่เหลือแล้วก็มีจิตใจอย่างนั้นจริงๆจนไปกระทั่งจิตดวงสุดท้ายมันก็ต้องดับไป อย่างชนิดที่ดับไม่มีอะไรเหลือเป็นแน่นอน ขอให้ตั้งใจอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาก็สามารถจะดับไม่เหลือได้ในวาระจิตดวงสุดท้ายมันก็ไม่เสียทีเกิด เพราะว่าเกิดมาก็ได้พบพระนิพพานดังนี้ แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากลำบากอะไร มีอยู่แต่สมัครใจที่จะดับไม่เหลือกันจริงๆก็เพียงพอ เดี๋ยวนี้ความเจ็บไข้แสดงให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวนี้ความเจ็บไข้แสดงให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นไปไม่ได้ อีกต่อไปแล้วมันจะต้องดับลงไป นี่ถ้าดับลงไปแล้วจะเอาอย่างไงถ้าเกิดอีกมันก็เป็นอย่างนี้อีก ดังนั้นจึงไม่แสวงความเกิดอีกไม่ปรารถนาความเกิดอีก ขอให้การดับครั้งนี้มันเป็นการดับครั้งสุดท้ายเถิด ขอให้การดับครั้งนี้มันเป็นการดับครั้งสุดท้ายอย่าได้มีการเกิดอีกต่อไป ก็จะสมประสงค์ ได้ ในเวลาอันสมควร หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็เวลาที่จะดับจิตดวงสุดท้ายนั่นเอง ขอตักเตือนคนที่เจ็บไข้ ให้ถือเอาประโยชน์ให้มากที่สุดเอากำไรให้มากที่สุดจากความเจ็บไข้ อย่าให้ความเจ็บไข้มาทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือเสียใจ แต่ว่าให้ความเจ็บไข้นั้นมาสอนเรามาเตือนเรา จนรู้จักความเจ็บไข้ดีแล้วเอาชนะความเจ็บไข้ให้ได้โดยสมัครดับไม่เหลือสมัครดับไม่เหลือสมัครดับไม่เหลือ เมื่อดับไม่เหลือแล้วความเจ็บไข้จะมาทำอะไรเราไม่ได้ต่อไป เราท้าทายความเจ็บไข้ท้าทายความตาย ว่ามันทำอะไรไม่ได้ต่อไป นี่คือคนเจ็บคนไข้จะต้องมีวิธีต่อสู้ความเจ็บไข้โดยนัยยะดังว่ามา ก็จะเป็นผู้มีชัยชนะต่อความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่เวียนว่ายไปในความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เป็นผลดีที่สุดของคนเจ็บไข้โดยอาศัยเอาความเจ็บความไข้นั่นแหละมาเป็นเครื่องแก้ความทุกข์ ถ้าหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งถ้าหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งนี้ฉันใด เมื่อมีความเจ็บไข้ก็จงเอาความเจ็บไข้นั่นแหละมาเป็นเครื่องมือพิจารณาสำหรับความดับไม่เหลือ ขอให้สำเร็จตามความปรารถนาจงทุกๆประการได้รับประโยชน์อานิสงส์สูงสุดไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา วิสัชนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้